อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญต้องกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปนิยายเสียงจากช่องนิยายวายฟังฟินๆกันด้วยนะครับ ถึงเวลาเอาจริงซะแล้วสิ ก็ให้มันรู้ไป ว่าถ้าคน อย่างถารัตนอนันต์ มันคิดจะเอาจริงขึ้นมา มันจะไม่ได้ขนาดนั้นเชียวหรือไง ยอมรับตามตรงเลยว่า มาถึงจุดนี้แล้ว ถารัตนอนันต์ ได้เรียนรู้อะไรอีกหลายอย่างในชีวิต ตั้งแต่มีคนตัวเล็กโผล่เข้ามา อย่างเช่นเรื่อง ความไม่ได้อย่างใจอะไรเลยสักอย่าง ไม่ว่างอะไร อะไรคือไม่ว่าง บอกว่าให้ว่างก็ต้องว่าง นี่คือคำสั่ง เข้าใจไหม คนบ้า เอ๊ะ โถ่เว้ย ไอ้เด็กนี่ มันน่าจับบี้ให้แบนเหมือนแมงเม่าจริงๆเลย อ้าว อะไรครับคุณถา หงุดหงิดอะไรแต่เช้าเลยอ่ะ ก็ไอเด็กเนื้อตัวเล็กนั่นน่ะสิ ขี้เรแล้วยังจะเล่นตัวอีก กูชวนไปเดทแม่งทำไมไม่ไปวะ เสียงดังลั่นของเสือยังคงดังก้องอยู่ในหูของเพื่อนๆ ใบหน้าคมถูกจดมองไม่วางตาอย่างตั้งคำถาม เมื่อกี้ คือมึงชวนน้องเขาไปออกเดท งั้นเหรอ มึงก็เคยไปเดทมา ไม่รู้ตั้งเท่าไหร่แล้ว แล้วไง แล้วตอนที่พวกน้องๆหนูๆของมึง มาชวนมึงออกเดท เขาชวนมึงยังไง ชวนแบบนี้เหรอ มึงถึงได้ตอบตกลงอะ ฮะ เสือทำท่าคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะลุกขึ้นจากเก้าอี้ แต่ทว่า ไอ้สิ่งที่มันคิด ไม่ใกล้เคียงกับคำแนะนำของเพื่อนเลย ให้ตายห่าเถอะ เอ้า นี่มันจะไปไหนของมันวะ จะไปรู้ได้ไงเนี่ยก็นั่งอยู่ด้วยกันน่ะ เพื่อนทั้งหมดมองตามแผ่นหลังกว้างของประธานนักศึกษา เดินดิ่งไปขึ้นรถยนต์คันหรู แล้วแล่นฉิวออกไปเลยอย่างรวดเร็ว แค่คิดว่าถ้าจะเอาจริง ก็ต้องเอาให้สุด ขณะนี้รถยนต์สุดหรูจอดอยู่ในสถานที่ ที่ไม่มีทางที่ใครจะสามารถเดาใจคนอย่างถารัตนอนันต์ถูกได้เลยแน่ๆ ว่าเวลาแบบนี้ เขาจะมาที่นี่ทำไมกัน สวัสดีค่ะคุณถา สวัสดีครับ เสือยกยิ้มมุมปากก่อนจะเอ่ยคำทักทายอีกฝ่ายกลับไปเช่นกัน ที่นี่คือห้องแถวที่คนเหล่านี้เรียกว่าบ้าน และคนที่อยู่ตรงหน้าคนนี้ก็คือคุณแม่วัยเกษียณอายุของเด็กมัธยมต้นของเขา สบายดีนะครับ ค่ะ สบายดีค่ะ แล้วนี่ น้องไปทำอะไรให้ไม่พอใจหรือเปล่าคะ คุณถาถึงได้มาถึงที่นี่ได้ ผมแวะเอาขนมหวานมาฝากนะครับ หลายวันก่อน ก็ฝากมาให้แล้ว ยังอุตส่าห์ซื้อมาฝากด้วยตัวเองอีก ขอบคุณมากนะคะคุณถา หญิงวัยเกษียณ ยื่นมือรับเอาข้าวของจากมือของชายหนุ่ม แล้วก็ถึงกับต้องขมวดคิ้ว เพราะของที่อยู่ในมือนั้น ไม่ได้มีแค่กล่องขนมหวานอย่างที่บอกเอาไว้ เอ๊ะ แล้วของพวกนี้ ไม่เห็นคุณถาต้องลำบาก ซื้อมาด้วยนี่คะ มันสิ้นเปลือง คือว่าวันนี้ ผมชวนเจ้าตัวเล็กไปออกเดทนะครับ แต่ก็ เอาแต่ปฏิเสธผมท่าเดียว ผมเลยคิดว่า งั้นก็มาเดทที่นี่ซะเลย รบกวนช่วยทำกับข้าวอร่อยๆ ให้ด้วยนะครับ เสือกล่าวพร้อมกับโค้งคำนับ ฤดีออกจะตกใจมากเลยด้วยซ้ำ แต่ก็ยิ้มกว้างออกมาในที่สุด แอบปลื้มใจกับความจริงจังของอีกฝ่ายเอามากๆ ได้สิคะ ด้วยความยินดีค่ะคุณถา เมื่อรับปากแล้ว ก็รีบไปลงมือทำทันที นั่งรออาหารอยู่พักหนึ่งแล้ว ต่อด้วยการ นั่งรอคนตัวเล็กอยู่อีกพักใหญ่ ในขณะที่รอ ก็เขี่ยโทรศัพท์มือถือไปด้วยบ้าง เช็คดูงานในแท็บเล็ตไปด้วยบ้าง รับสายจากลูกค้าบ้าง หรือบางครั้ง ก็มีคุยงานกับคน ที่สาขาบ้าง ความจริงแล้วคนอย่างเสือ ก็ไม่ได้มีเวลาว่างมากมายเลยด้วยซ้ำ แต่ทว่า ในระหว่างที่รอแล้วทำงานไปด้วย ก็แค่คิดว่ามัน ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ ในขณะที่รอก็ ทำงานเพลินจนลืมนึกแปลกใจตัวเองไปเลย
น้องกลับมาแล้วครับคุณแม่
ในที่สุดเสียงใสๆจากเจ้าเด็กตัวเล็ก ก็แว่วมาถึงจนได้ เสือทำเพียงแค่หลีตามอง เพราะมัวแต่ตอบแชทกับลูกค้าทางไกล ช่องแชทสีฟ้าน้ำทะเลเข้มข้น เด้งสวนกันระหว่างลูกค้าต่างประเทศกับไพศาล ซึ่งเป็นเลขาในประเทศไทยของบ้านรัตนอนันต์ เสียจนฟังไม่ทัน
เสือ มาทำอะไรที่นี่
มากินข้าว
กินข้าวที่ไหน
ข้าวที่บ้านนี้ไง ที่บ้านไม่มีข้าวกินเหรอ
ไม่มี ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
เข้าไปดูในครัวก่อนสิ แล้วค่อยออกมาตอบใหม่ เด็กตัวจ้อยรีบวางกระเป๋าไว้บนโต๊ะรับแขกตัวเล็ก ก่อนจะวิ่งแจ้นเข้าไป ตามที่คนตัวโตบอก จากนั้น เสียงใสแจ๋วก็ดังขึ้นทันที
หอ แม่ทำไมทำกับข้าวเยอะแยะเลยอะ
เสือไม่รู้ว่าคนเป็นแม่นั้นตอบกลับลูกชายของเธอว่ายังไง รู้แต่ว่าผ่านไปสักพัก เจ้าเด็กตัวจิ๋วก็เปล่งเสียงลั่นออกมาก่อนตัว
เสือซื้อกับข้าวมาเหรอ
ใช่ครับ
ซื้อมาเยอะไหม
เห็นว่าเยอะไหมล่ะ
เยอะแยะ
คำพูดคำจาที่แสนน่ารัก บวกกับท่าทางออดอ้อน จนเสือสิ้นลายไปแล้วตั้งแต่อยู่ในมุ้ง เนิร์ดนั่งคุกเข่าอยู่กับพื้น สองมือเกาะที่ขาอ่อนของคนพี่ เลือกใช้น้ำเสียงอ่อนโยน ทำเสียงสองเสียงสามจนหน้าหมันเขี้ยว ถ้าไม่ติดว่าบ้านแคบไปนิด ห้องรับแขกกับห้องครัว อยู่ใกล้กันแค่เอื้อม จะจับจูบให้ปากบวมเลยทีเดียว อาหารมื้อค่ำกินนอกบ้านรัตนอนันต์ แต่กินในบ้านซึ่งเป็นแค่ห้องแถวเล็กๆ ของโรงพยาบาลที่ครอบครัวของเสือบริจาคงบประมาณสนับสนุนรายปีอยู่เป็นจำนวนมาก พูดให้ฟังดูไม่แย่ก็คือมันไม่ได้แย่สักเท่าไหร่ พูดให้ฟังดูดีขึ้นมาหน่อยคือ มันโคตรมีความสุขสุดๆเลยเว้ยเฮ้ย เป็นครั้งแรกที่เสือต้องกินของหวานล้างปาก หลังจากกินมื้อค่ำก็เพราะเจ้าคนตัวเล็กที่นั่งข้างๆคอยป้อนไม่หยุด งับเข้าปากตัวเองได้ก็ชมป๋อว่าอร่อยนักหนา หลังจากนั้นก็ยื่นให้คนพี่ชิม สลับกับเข้าปากของตัวเองไปด้วย มาถึงจุดนี้ เจ้าเสือร้ายก็รู้แล้วว่าจะเข้าทางไหนถึงจะได้ใจเจ้าคนตัวเล็ก แล้วนี่ ได้ห้องใหม่หรือยังครับ เสือเอ่ยถามฤดีที่ล้างจานอยู่ในห้องครัว ที่อยู่ใกล้กันแค่คืบ ยังเลยค่ะคุณถา
เดี๋ยวก็หาได้เองแหละ เนอะแม่ เดี๋ยวเรา ก็ผลัดเขาไปก่อน
เราผลัดเข้ามา3 ครั้งแล้ว คงผลัดอีกต่อไปไม่ได้แล้วล่ะ เนิร์ดถึงกับหยุดชะงักลงไปเลย ก้อนขนมหวานที่ตอนแรก ไหลลงไปในลำคอเป็นน้ำเปล่า ในตอนนี้ กลับเหนียวหนึบ กลืนลงคอแทบไม่ลง งั้นผมมีข้อเสนอ ไปอยู่ที่รัตนอนันต์ ผมจะจ้างให้ทำงานแม่บ้าน ถ้าไม่รังเกียจ
เป็นแม่บ้านให้บ้านรัตนอนันต์ แล้วทำไมต้องไปอยู่ที่บ้านนั้นด้วยล่ะ
เป็นสวัสดิการให้กับคนงานอยู่แล้ว ก็เหมือนกับเป็นบ้านพักของโรงพยาบาลนี่แหละ ทำไม แปลกเหรอ
อ๋อ ดีจัง
ขอบคุณนะคะคุณถา แม่ไม่รู้ว่าจะขอบคุณคุณถายังไงดี ขอบคุณที่รับคนแก่ๆอย่างแม่ ไปทำงานให้คุณถานะคะ ฤดีพูดไปถึงกับน้ำตาซึมเลย
คุณแม่ไม่แก่สักหน่อย ห้ามพูดว่าแก่นะครับ
เนิร์ด ลูก เกษียณอายุแล้ว ก็เรียกว่าแก่นะลูก
ไม่เอาอะ เสือว่าแม่แก่ไหม
ไม่แก่ครับ ไม่งั้นจะจ้างทำงานเหรอ
นั่นไง เสือยังว่าไม่แก่เลย เนอะ
ฤดีหัวเราะล่าออกมาในรอบปีเลยก็ว่าได้ ตั้งแต่เธอเกษียณอายุออกมา ก็มักคิดว่าตัวเองไร้ค่าเสมอ จากนี้ต่อไปจะได้มีเงินเดือนประจำอีกครั้งแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็ เตรียมตัวเก็บของได้เลยนะครับ เร็วเท่าไหร่ได้ยิ่งดี พอดีที่บ้านของผม ขาดคนนะครับ ได้ค่ะ
ได้ครับ อุ๊ย <laughs> พูดพร้อมกันเลย <laughs>
เสียงหัวเราะที่เปล่งออกมาให้กับเรื่องง่ายดายในชีวิต มันทำให้เสือ อดหัวเราะเบาๆตามออกมาไม่ได้เลย อย่างที่พูด อยากได้อะไรก็ต้องได้ ไม่ว่า จะได้ด้วยเล่ห์หรือได้ด้วยกลก็ตาม ที่สำคัญ ต้องจับให้อยู่หมัดด้วย จบลงไปแล้วนะครับ มีใครรอคอยที่จะรับฟังนิยายวายเรื่องนี้อยู่หรือเปล่าครับ ปริยวิทย์ หยิบยกขึ้นมาอ่านให้ฟัง เพื่อเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศนะครับสำหรับใคร ที่ เคยรับฟังนิยายวายเรื่องนี้แล้วก็เข้ามาฟังอีกครั้งรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ ก็เอาใจคนที่คิดถึงพี่เสือกับน้องเนิร์ดนะครับ นิยายวายเรื่องนี้ที่เพิ่งอ่านจบไปนะครับ เป็นนิยายวาย ที่เคยอ่านมาแล้วนะครับ ชื่อเรื่องว่า เหยื่อของพี่เสือนะครับ หรือเสือล่าเหยื่อนั่นเองมาจากบทที่10ที่มีชื่อว่าเสือสิ้นลายนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบในการรับฟังนิยายวายเสียงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องนี้กันด้วยนะครับ ปริยวิทย์เป็นผู้เขียนและเป็นผู้อ่านด้วยตัวเองนะครับ ชื่อช่องว่าช่องนิยายฟังฟินฟินครับ สำหรับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ หวังว่าคุณผู้ฟังจะมีความสุขในการรับฟังครับ เอาไว้พบกันใหม่ตอนหน้าเรื่องหน้านะครับสำหรับใครที่อยากจะฟัง ตอนไหนและจากเรื่องอะไรนะครับ หมายถึงนิยายวายของปริยวิทย์นะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ เดี๋ยวจะหยิบยกขึ้นมาอ่านให้ฟัง กันนะครับ หวังว่าคุณผู้ฟังจะชื่นชอบแล้วก็ติดตามผลงานต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ